มันเป็นเรื่อง การช่วยเหลือตัวเองในเวลาที่ ใครในบ้านไม่อย่างพ่ออย่างแม่ไม่อยู่อย่างพี่ไม่อยู่ทำงานกันกินเราก็ไม่อยู่แล้วก็ทำเองได้ ไม่ยากยิ่งเดี๋ยวนี้ เปิด YouTube เลย เรื่องการทำอาหารแต่ละชนิดก็มีทำให้ทุก มีหลายคนนะที่เป็น YouTube เกี่ยวกับเรื่องอาหารเนี่ย แม่แต่อิจฉาเขามีคนเข้าไปดูเยอะมากเลยได้วิวยอดวิวสูงๆนั้นเลย แต่อย่างว่านะ จริงๆก็อยากทำแต่มัน จะทำไงเดี๋ยวหาโอกาสทำอ่ะพยายามจะหาโอกาสทำดู ก็ว่าจะตรงนี้แหละ นั่นแหละครับใช่ปัญหาคือนี่จะทำอะไรใช่จะให้เขากินอะไรเนี่ยมันนั่งคิดอีกจริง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 ครับคุณอยู่ นั่งคิดอีกแล้วเอ๊จะทำให้ถูกใจไม่ถูกใจอะไรประมาณนี้แหละ อยากทำนะไม่ใช่ไม่อยากทำทำทุกอย่างได้หมดแหละ เพียงแต่เรามี วัตถุดิบพร้อมเนี่ยทำได้เลย แนะนำมาครับอาหารเดี๋ยวจัดให้ครับ ทำได้เอามาลอง คิดเมนูให้ผมก่อน แต่ว่าวันนี้ยังถ้าในตู้ดูในตู้ก็มีหมู3 ชั้นอยู่ตอนนี้ เป็นอย่างอื่นไม่ได้ <coughs> ถ้าผัดเนี่ยผมไม่ค่อยอยากทานนะจริงๆนะไม่อยากทานมากเลย ถ้าเป็นพวกปลาเนี่ยโอเค ต้มยำปลานิลก็ดีเนาะอ้ายพอยก ลุงนอน พ่อมองแล้วลุงนอน <laughs> พ่อมองแล้วเห็นไหมน่ะ จ้องกันนะจ้องกันนะจ้องกันนะงัดเอาพ่องัดอีกนั่นดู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 ทำดูทำเอาอีกแล้วเอานั่น นั่นมองแล้วมอง ไม่มองสักทีเดี๋ยวดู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 พ่อทำเลยว่า เอาออกแล้วตาเชื่อ เอาออกแล้วครับ <laughs> แม้เล็งมาแล้วงัดโซ่แกล้งกันซะอย่างนั้นน่ะ <laughs> สงสัยจะบอกลุงนนท์ก้มดูจังเลยไม่ดูเลยพ่อยืนอยู่ก็ไม่ดู งัดโซ่ให้ดูซะเลย <laughs> นี่เห็นไหมพ่อน่ารักอย่างนี้แหละ <laughs> ไม่รักพ่อได้ยังไงน้อง เด็ก ต้องตั้งหลักที่เมนู4ภาคสัปดาห์ละภาคโอ้โห อะไรครับเหนืออ๋อ เหนือก็ไอ้นี่ไงอะไรนะเดี๋ยว แกงโฮะได้แกงโฮะก็ได้แต่ไม่มีเครื่องไม่รู้ เดี๋ยวแกงโฮะก็ได้ ขอบคุณครับคุณนิติการเกิดสมบูรณ์หัวใจสีชมพู4ดวงขอบคุณครับ อ้าวโอ้ป้าพามาเลยเนี่ยไปตันดูป้าพาอยู่ไหนเนี่ยมาไหมวันนี้มาไหมเนี่ย มาลองชิมอาหารผมเร็ว พ่อเอกคิดว่าคิดแต่ไปดูคนไม่คิดถึงท่านเลยบ้างโอ้ เมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้งัดโซ่กันพ่ออย่างนี้นะครับ อ๋อมาครับเชิญครับเนี่ยเงียบๆสบายๆ อากาศกำลังดีครับคุณป้า มาเร็ว มาดูพ่อแล้วพ่อ รู้สึกวันนี้พ่องอนบ่อยครับงอนบ่อยมากเลย <laughs> งอนกับลุงนนท์ เมื่อเช้าก็ เล่นทรายเสกแต่เช้าเลย ไม่ให้สักทีสัญญากับ FC ว่าจะให้กล้วยก็ยังไม่ให้โมโหเลยนี่ตาดเลย
โอ้นั่งนั่นอยู่ก็เอาแล้วทรายเริ่มมาแล้ว
<laughs> ก็คุยเองไม่เหรอเดี๋ยว FC ให้มาแล้วเดี๋ยวจะดูแลเป็นไงล่ะ
ก็แบ่งไว้พรุ่งนี้บ้างสิ
<laughs> เอ้าก็จะกินน่ะ <laughs> วันเดียวไหม
เพราะอาจจะเอาวันนี้เลย
<laughs> โอ้ยจริง
มันก็เหมือนว่ากันกินมื้อนี้มันก็เหมือนมื้อนี้มื้ออื่นก็บ่ได้ให้ไปเอาเลยไอ้คนให้มันก็เขาก็จะบ่ไหวแล้วบัดนี้
ครับกำลังอาจารย์ครับผมครับผม ไม่งัด <laughs> ไม่ได้สาดไหล 2-3 ครั้งนะเป็น10เลย
ใช่ไหม
<laughs> เอ๊ะใกล้ๆจะสุดนะเอาสักก้อนมา
มีก้อนอยู่เลย
มีก้อนผมก้อนเลย ปิวมาเนี่ยโอ้โหดังปรุ้งเลยเกือบโดนหัวลุงนนท์ ดีแล้วว่า เป็นทหารเก่า หลบทัน คือลุงนนท์เนี่ยเป็นเรียกอะไรทหารพราน หลบลูกกระสุนเก่งครับ
แล้วทำไมมานั่งไกลจัง
ไม่เอานี่ตรงนี้แหละมันล่ม
อ๋อตรงนี้ร่มอากาศดีด้วย
อากาศดีใกล้
เป็นยังไงมีพี่น้อง
สายเคเบิล
FC เยอะไหม
นี่มีเท่านี้แหละ
โอ้
อะไรโอ้
ก็อ้าวก็เริ่มไงเริ่มเยอะ
เ
เริ่ม
ดี๋ยวจะลงนะเนี่ย